สวัสดีครับ ก็มาชมรีวิวของ Lenovo P2 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟน Android ระดับกลางนะครับ จาก Lenovo ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับคุณสมบัติเด่นในเรื่องของอาแบตเตอรี่อึดนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ขนาดบอดี้พกพาง่ายนะครับ บางเฉียบนะครับ ไม่ถึง สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าพกพาง่ายนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปเป็นอย่างดีนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับ สวยงามนะครับ มี ตัวปุ่มโฮมนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ มีลำโพงสนทนาด้านบนนะครับ มีกล้องหน้านะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อจะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ลำโพงเป็นแบบ โมโนนะครับ ค่อนข้างดังทีเดียว ด้านข้างฝั่งนี้จะมี ปุ่มนะครับสำหรับ สวิตช์เข้าโหมด Power Saving นะครับ สามารถใช้งานได้ น่าจะลาก สอง วันสบายๆนะครับ และฝั่งนี้จะมีตัวช่องสำหรับ ใส่ เอส ดี เอส ดี card แล้วก็ SIM card นะครับ ส่วนช่องเชื่อมต่อตัว หูฟังที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านนี้เป็นปุ่ม power ครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับปรับเสียงนะครับ สำหรับด้านหลังเนี่ยก็เป็น บอดี้โลหะนะครับ สี gray ตัวนี้นะครับ เป็นสีออกเทาๆเข้มๆหน่อยนะครับ มีกล้องความละเอียดที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แฟลช แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Lenovo นะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวบอดี้เนี่ยค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ จับถือมือเดียวได้ครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ครับมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัว interface ของ Lenovo เองก็จะใกล้เคียงกับตัว Stock ยู ไอ นะครับ ก็คือเน้นความเรียบง่ายนะครับ มีการ Customize เพียงเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของตัว Notification Bar นะครับ มีตัวหน้า Home นะครับ ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ แน่นอนครับในหน้า Setting ก็จะเหมือนกับบน Stock Android นะครับ อย่างบน Motorola เนี่ยก็ จะเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะครับ สามารถกดปุ่ม Home เพื่อกดเข้าปุ่มหน้า Home ได้นะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ จะเป็นปุ่มแบบ Hard Key นะครับซึ่งจะแตกต่างจากบนบางรุ่นนะครับ ที่ใช้เป็นปุ่มแบบ Touch Sensitive นะครับทำให้กดโดนเนี่ยง่ายนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ในด้านของกล้องนะครับ จะเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้าง โอเคทีเดียวนะครับ แต่ในเรื่องของอ่าคุณสมบัติอ่าในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยอาจจะสู้รุ่นอื่นๆไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จริงๆก็ไม่ได้เน้นกล้องเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องความละเอียดที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแอปกล้องของ Lenovo เองนะครับ มีโหมดการใช้งานเนี่ย นิดๆหน่อยๆนะครับ จะเป็นโหมด Panorama Art Landscape นะครับ Artistic อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นโหมดพื้นฐานนะครับ สามารถปรับแต่ง นะครับได้ นิดๆหน่อยๆนะครับ มีฟังก์ชันการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ซึ่งการถ่ายภาพก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพียงกดแล้วก็จะมันจะมีตัววัดด้วยนะครับ ว่าคุณเนี่ย จัดเรียกว่ากึ่งกลางได้ขนาดไหนนะครับ จะมีตัวมิเตอร์ตรงนี้ด้วยกดถ่ายนะครับ ใช้งานง่ายครับไม่มีอะไรค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับ ในส่วนของความละเอียดก็อาจจะไม่ค่อย เด่นมากนักนะครับ รุ่นนี้เพราะว่าไม่ได้เน้นกล้องเป็นหลักนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็มีพวกแอปพลิเคชันที่เป็นฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยพอสมควรนะครับ อย่างตัวนี้จะมีพวก Share It นะครับ มี Sync It ไอ้พวกนี้นะ พวกนี้ก็จะเป็น utility ที่สำหรับใช้ รับส่งไฟล์นะครับ ข้ามเครื่องโดยใช้ระบบ Wi-Fi Direct นะครับ สามารถใช้แชทได้ด้วยนะครับ ตัว Sync It นี่ก็เอาไว้ใช้พวก Backup นะครับ พวก เอส เอ็ม เอส Contact ต่างๆนะครับ นอกเหนือจากตัว Google นะครับ ที่หลายๆคนใช้อยู่แล้วนะครับเอ่อ ส่วน Utility ต่างๆ ก็มีค่อนข้างครบนะ มีทั้ง File Manager อะไรต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ใช้อ่า อ่าใช้ เปิดพวกไฟล์ต่างๆทั่วไปนะครับ เบราว์เซอร์มันจะเป็น ยู ซี นะครับ จริงๆมันผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นละนะ เพราะว่ามันมี Chrome ใช้อยู่แล้วนะครับ หลายๆคนก็ใช้ Chrome อยู่นะครับ ในด้านของธีมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ เจ็ด แบบนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีให้โหลดเพิ่มได้นะ แต่ ก็ต้องโหลดแบบ manual เองนะครับ เปลี่ยน wallpaper เนี่ยง่ายนะครับ จริงมัน custom ได้หลากหลายเลยสำหรับ Theme Center ของ Lenovo นะครับ แต่ในเรื่องของอ่าการโหลดเพิ่มหรือการ add เพิ่มเนี่ยยังสู้ค่ายอื่นไม่ได้นะครับ อย่างพวก vivo Samsung เนี่ยยังทำได้มากกว่านะครับ ด้านแบตเตอรี่นะครับ ก็ผมได้ลงในรีวิวเต็มแล้วล่ะนะว่าว่าใช้ ได้นานขนาดไหนนะครับ อย่างผมเล่นเกมอย่าง แอล ทู นะครับ Lineage ทู ที่ทำรีวิวในหลายๆตัวเนี่ยก็ลากได้หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ขนาดเกมกินแบตนะครับ ซึ่งในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยคิดว่าเนี่ยประมาณสัก ข้ามวันเนี่ยสบายนะครับ อย่างสมมติว่าชาร์จเช้าไปทำงานนะครับ อย่าง แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงเนี่ยถ้าคุณยิ่งไม่ใช้อะไรอย่างสมมติทำงานก็ไม่ได้ใช้นี้ไม่ได้ใช้มือถือใช่ไหมก็อยู่กันลากยาวๆนะครับ ประมาณสักเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็น่าจะเหลือสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้อะไรก็อยู่ได้สองวันนะครับ สำหรับตัว Lenovo อ่า P2 นะครับก็วางจำหน่ายแล้วนะครับในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันก็จะมีสีสี grey นะครับแล้วก็สีทองนะครับให้เลือกใช้ก็ลองเลือกซื้อกันได้นะครับ ในด้านของคู่แข่งเนี่ย มือถือที่แบตอึดสเปคดีมันก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Galaxy เอ เก้า Pro ของ Samsung นะครับที่ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆก็อาจจะแบตอึดไม่เท่านะครับก็อาจจะ เก็บไว้เป็นทางเลือกอื่นๆได้นะครับอย่างพวก vivo วี ห้า Plus อะไรประมาณนี้นะครับหรือ Huawei นะครับ พี เก้า หรืออะไร อีกหลายรุ่นนะครับที่มีให้เลือกใช้งานในระดับราคาประมาณนี้นะครับ